สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Dr.D Healing หรือพลังงานสากลบำบัด ตามแนวทางของ Dr.D นะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราขอนำเสนอคลิปที่ชื่อว่าพลังแห่งพีระมิด ซึ่งแง่มุมที่เราจะนำเสนอนั้นก็จะเป็นข้อมูลที่เกี่ยวกับความเชื่อที่ว่าพีระมิดนั้นสามารถที่จะเชื่อมโยงกับคลื่นพลังงานต่างๆได้ โดยเรื่องราวของพีระมิดเป็นเรื่องราวที่สร้างความมหัศจรรย์และความฉงนสนเท่แก่ผู้คนในยุคปัจจุบัน เนื่องจากความน่าทึ่งต่างๆของพีระมิดไม่สามารถที่จะมีข้อสรุปเป็นที่ยุติได้ นักโบราณคดี นักวิทยาศาสตร์ นักอียิปต์วิทยายังคงต้องค้นคว้าทดลอง และหาร่องรอยข้อมูลกันต่อไป โดยความเชื่อเกี่ยวกับพีระมิดมีหลากหลายแง่มุม หลากหลายมิติ และยังมีความเชื่อที่เกี่ยวกับจิตวิญญาณภายใน รวมถึงยังมีแนวคิดที่ว่าพีระมิดนั้นเป็นแหล่งรวมของคลื่นพลังงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานไฟฟ้า พลังงานจักรวาล พลังธรรมชาติ และยังมีแนวคิดที่หลุดโลกว่ามนุษย์ต่างดาวเป็นผู้ที่มาสร้างพีระมิด เพราะลำพังมนุษย์และเทคโนโลยีในสมัยอดีตไม่ได้เจริญก้าวหน้าเหมือนปัจจุบัน และนักโบราณคดียังไม่สามารถหาเหตุผลสนับสนุนว่าทำไมยุคอดีตหลายพันปีมาแล้วจึงสามารถสร้างสิ่งก่อสร้าง หรือสถาปัตยกรรมที่ยิ่งใหญ่ได้เช่นนี้ รวมถึงเรื่องราวภายในของพีระมิดก็ยังมีความซับซ้อนเกินกว่าที่จะเข้าใจได้ พีระมิดเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจและความเชื่อทางศาสนาของแต่ละอารยธรรม โดยแต่ละแห่งนั้นมีรูปแบบและเทคนิคการก่อสร้างที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเอง เพราะจริงๆแล้วพีระมิดนั้นไม่ได้อยู่ที่ประเทศอียิปต์เพียงอย่างเดียว ยังมีอยู่ในหลายๆประเทศ แต่ว่าที่มีชื่อเสียงที่สุดและเป็นที่รู้จักแก่คนทั่วโลกนั่นก็คือพีระมิดจากประเทศอียิปต์ค่ะ และความเชื่อเกี่ยวกับพีระมิดนั้นมีมากมายหลายหลากแตกต่างกันออกไปในแต่ละวัฒนธรรมและยุคสมัยนะคะ เราจะขอยกตัวอย่างเช่น ในยุคของอียิปต์โบราณ พีระมิดนั้นถูกสร้างขึ้นเป็นสุสานสำหรับฟาโรห์และเชื้อพระวงศ์เชื่อกันว่าฟาโรห์จะสามารถเดินทางไปสู่ชีวิตหลังความตายได้โดยผ่านพีระมิดค่ะ การเชื่อมต่อกับเทพเจ้าก็เช่นเดียวกันนะคะ พีระมิดมักจะถูกเชื่อมโยงกับเทพเจ้า โดยเฉพาะเทพเจ้ารา เทพแห่งพระอาทิตย์หรือดวงอาทิตย์ เชื่อว่ารูปทรงของพีระมิดเป็นสัญลักษณ์ของแสงแดดที่ส่องลงมายังโลก ส่วนในเรื่องของการรักษาวิญญาณก็มีความเชื่อว่าการเก็บรักษาร่างกายของฟาโรห์และสิ่งมีค่าต่างๆภายในพีระมิดนั้นจะช่วยปกป้องวิญญาณของฟาโรห์และช่วยให้วิญญาณของฟาโรห์นั้นสามารถมีชีวิตหลังความตายได้อย่างสงบสุข และอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะก็คือของทางด้านเมโสอเมริกา จะถูกนำเสนอในเรื่องของการบูชาเทพเจ้าค่ะ พีระมิดในเขตนี้นะคะ มักจะถูกใช้เป็นวัดหรือสถานที่ประกอบพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อว่าการขึ้นไปบนพีระมิดนั้นจะทำให้เข้าใกล้เทพเจ้า และสามารถสื่อสารกับเทพเจ้าได้ ยังรวมไปถึงนะคะ เป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจด้วย เพราะว่าพีระมิดนั้นเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจและอิทธิพลของผู้นำหรือชนชั้นปกครองของสังคมเมโสอเมริกา แต่ว่าพีระมิดที่มีชื่อเสียงมากที่สุดก็คือพีระมิดในอียิปต์โบราณนะคะ ก็คือพีระมิดแห่งกีซา ซึ่งจะเป็นพีระมิดที่มีลักษณะของการเรียงกันถึงพีระมิดทั้ง 3 แห่งนะคะ แต่ว่าที่ใหญ่ที่สุดและน่าสนใจที่สุดนั่นก็คือพีระมิดของคูฟู และพีระมิดขนาดกลางก็คือพีระมิดของคาฟรี และขนาดเล็กก็คือพีระมิดของเมนคูเร ซึ่งสร้างในช่วงราชวงศ์ที่ 4 ประมาณ 2,580 ปีก่อนคริสตกาลหรือในราว 5,000 ปีมาแล้วสำหรับพีระมิดขนาดใหญ่ที่รู้จักกันดีนะคะ เป็นที่รู้จักทั่วโลกเลยนั่นก็คือเป็นพีระมิดของคูฟูนะคะ ถือว่าเป็นหนึ่งใน 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณ และยังคงอยู่จนถึงปัจจุบัน โดยในส่วนยอดของพีระมิดนั้นจะมีหินลักษณะรูปสามเหลี่ยมอยู่บนยอดของพีระมิด ซึ่งมีส่วนเชื่อมโยงกับสัญลักษณ์ทางจิตวิญญาณนั่นก็คือนกฟีนิกซ์ค่ะ ตามตำนานอียิปต์โบราณเล่าว่าก้อนหินเบนเบนเป็นเนินดินที่เกิดจากน่านน้ำยุคดึกดำบรรพ์ของเทพนู โดยมีความเชื่อว่าก้อนหินเบนเบนอาจจะเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่มาจากต้นกำเนิดของจักรวาล และสามารถผลิตพลังลึกลับได้ โดยอาจส่งมอบให้กับผู้ที่อยู่ใกล้ๆได้ บางครั้งเขาก็เชื่อกันว่าเบนเบนนั้นก็คือก้อนหินแห่งโชคชะตา โดยในยุคโบราณนะคะ ก้อนหินเบนเบนเนี่ยทำมาจากก้อนหินอุกกาบาต แต่ว่าในยุคหลังหรือว่ายุคกลางเนี่ยก็ทำมาจากหินแกรนิต หินไดออไรต์หรือหินปูนชั้นดี ขัดเงาแล้วก็เคลือบด้วยแผ่นทองคำเพื่อให้เกิดการสะท้อนแสงของอาทิตย์ โดยเชื่อว่าก้อนหินเบนเบนนั้นนะคะ ก็คือเมล็ดพันธุ์อาหารของนกฟีนิกซ์ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะแกะสลักสัญลักษณ์รูปนกฟีนิกซ์ไว้ที่ก้อนหินเบนเบนนั้นค่ะ ดังนั้นนกฟีนิกซ์จึงมักถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ของการฟื้นฟูความหวังและการเริ่มต้นใหม่ นกฟีนิกซ์นั้นเป็นนกในตำนานที่พบในหลายๆ วัฒนธรรม เช่นตำนานของกรีกและอียิปต์ นกฟีนิกซ์มีลักษณะพิเศษก็คือว่าเมื่อมันตายมันจะเผาตัวเองและเกิดใหม่จากเถ้าถ่าน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการฟื้นฟู การเกิดใหม่ และความเป็นอมตะ ในขณะที่พีระมิดเป็นสัญลักษณ์ของการเดินทางสู่ชีวิตหลังความตาย และความเป็นอมตะของฟาโรห์ ดังนั้นเรื่องของการเกิดใหม่และความเป็นอมตะทำให้ทั้งสองนะคะมีความสัมพันธ์กันในแง่ความหมายทางจิตวิญญาณค่ะสำหรับความเชื่อในยุคปัจจุบันนั้นเชื่อว่าพีระมิดนั้นสามารถที่จะสะสมและเสริมสร้างพลังงานได้ เช่น การรักษาสิ่งของไม่ให้เน่าเปื่อย การเพิ่มความคมของใบมีดโกน การปรับสมดุลของพลังงานในร่างกาย และการเสริมสร้างพลังจิต ส่วนความคิดในเรื่องของการเชื่อมต่อกับจักรวาล ก็มีความเชื่อว่าพีระมิดนั้นมีความเชื่อมโยงกับดวงดาวและจักรวาล โดยเฉพาะพีระมิดในกีซาที่มีการสร้างให้จัดเรียงตำแหน่ง โดยให้สัมพันธ์กับกลุ่มดาวโอไรออนหรือว่ากลุ่มดาวนายพรานนะคะ ส่วนความเชื่อที่ว่าพีระมิดนั้นเป็นแหล่งสะสมพลังงานธรรมชาติชั้นยอด แนวคิดเหล่านี้ก็ยังไม่ได้รับการยืนยันในเชิงวิทยาศาสตร์ แต่ว่าความเชื่อเหล่านี้จะถูกจัดอยู่ในกลุ่มของความเชื่อทางจิตวิญญาณ และแนวคิดเหล่านี้ก็เกิดมาจากสาเหตุหลายประการด้วยกัน เช่น รูปร่างเรขาคณิต รูปทรงพีระมิดเนี่ยจะมีฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส และด้านทั้ง 4 เป็นรูปสามเหลี่ยม ถูกเชื่อว่ามีคุณสมบัติพิเศษในการเก็บ และการกระจายพลังงาน มีผู้คนบางกลุ่มเชื่อว่า โครงสร้างของพีระมิดสามารถเสริมสร้าง และสะสมพลังงานทางจิตวิญญาณ หรือพลังงานจักรวาลได้ และจากการทดลองของดร.อองตวน เบอร์วี เขาเชื่อว่าโครงสร้างของพีระมิดสามารถที่จะรักษาสิ่งมีชีวิตให้คงสภาพได้นานขึ้น เช่น การเก็บศพหรืออาหารโดยไม่ได้เน่าเสียเร็วตามปกติ บางคนก็เชื่อว่าพีระมิดนั้นสามารถเสริมสร้างพลังงานฮาร์โมนิกส์ ซึ่งเป็นพลังงานที่เกี่ยวข้องกับการสั่นสะเทือนและความถี่ ด้วยเชื่อว่ารูปทรงของพีระมิดสามารถสร้างความสมดุลและเพิ่มพลังงานในสิ่งแวดล้อมได้ค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังเป็นเรื่องของการเชื่อมต่อกับฟิสิกส์ควอนตัม มีบางทฤษฎีที่เชื่อมโยงกับพีระมิดและฟิสิกส์ควอนตัมเข้าด้วยกัน เชื่อว่ารูปทรงของพีระมิดนั้นสามารถที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระดับควอนตัมและสามารถช่วยเสริมสร้างพลังงานให้กับสิ่งมีชีวิต ในส่วนของตำแหน่งที่ตั้งและทิศทางนะคะ จะเห็นว่าพีระมิดของกีซานี้นะคะหันหน้าไปทางทิศเหนือ สามารถช่วยสะสมและเสริมสร้างพลังงานธรรมชาติได้ ในส่วนของปัจจัยทางจิตวิทยา มีความเชื่อว่าความหวังและกำลังใจนะคะของคนที่มีความเชื่อในเรื่องของพลังงานพีระมิด สามารถที่จะสร้างผลกระทบทางจิตวิทยาที่ทำให้พวกเขาเนี่ยรู้สึกว่าเขาได้เกิดมีพลังงานสะสมขึ้นจริงนะคะอยู่ในร่างกาย ดังนั้นจะเห็นว่าพีระมิดนั้นนะคะมีหลากหลายความเชื่อ หลากหลายสมมติฐาน แต่ยังไม่สิ้นสุดเพียงเท่านี้นะคะ ยังมีอีกความเชื่อหนึ่ง ในคนบางกลุ่มเชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวเป็นผู้สร้างพีระมิด เหตุผลที่สนับสนุนความเชื่อนี้เกิดจาก 1. ความมหัศจรรย์ทางวิศวกรรม ก็คือว่าความแม่นยำของการก่อสร้างและขนาดของพีระมิดนะคะ ซึ่งมีขนาดที่ใหญ่มากโดยเฉพาะพีระมิดแห่งเมืองกิซา มีความแม่นยำทางเรขาคณิต และการก่อสร้างที่น่าทึ่ง ทำให้หลายคนสงสัยว่ามนุษย์ในยุคนั้นสามารถที่จะสร้างสิ่งก่อสร้างที่ซับซ้อนได้อย่างไร โดยเฉพาะการปราศจากเทคโนโลยีที่ทันสมัยเหมือนกับปัจจุบัน ประกอบกับการยกและการเคลื่อนย้ายหินขนาดใหญ่ ดังนั้นจะเห็นว่าวัสดุที่ทำพีระมิดนะคะเป็นก้อนหินขนาดใหญ่ ซึ่งมีน้ำหนักหลายตัน และจะต้องขนย้ายเป็นระยะเวลาทางไกล เป็นเรื่องที่ยากและท้าทายทำให้คนปัจจุบันนะคะเชื่อว่าอาจจะได้รับความช่วยเหลือจากเทคโนโลยีชั้นสูง อีกเรื่องหนึ่งนะคะก็เรื่องของการตีความสัญลักษณ์และงานศิลปะ บางครั้งนะคะเขาก็จะพบภาพวาดโบราณ หรือว่าสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานแกะสลักอะไรแบบนี้นะคะ ก็ทำให้เกิดความเชื่อมโยง และมีความเชื่อว่านั่นคือข้อความของการสื่อสารกับมนุษย์ต่างดาว อีกข้อหนึ่งที่สำคัญมากๆ ก็คือคนในยุคปัจจุบันเราเนี่ยนะคะ ขาดความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีการก่อสร้างแบบโบราณ เพราะว่าเรายังขาดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับวิธีการและเครื่องมือที่พวกเขาใช้ แต่จากการค้นคว้าอย่างไม่สิ้นสุดนะคะ และหลักฐานทางโบราณคดี ก็พิสูจน์ให้เห็นว่าพีระมิดนั้นถูกสร้างโดยฝีมือของมนุษย์นะคะ เป็นชาวอียิปต์โบราณ และก็ด้วยเทคโนโลยีและเครื่องมือที่มีอยู่ในสมัยนั้น การก่อสร้างก็เป็นไปด้วยการวางแผนที่ดี การใช้แรงงานจำนวนมาก และการจัดการทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ และชาวอียิปต์โบราณเองก็มีความรู้ทางการก่อสร้างหรือวิศวกรรมที่สูงมาก เพียงพอสำหรับการก่อสร้างพีระมิดโดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพาความช่วยเหลือของมนุษย์ต่างดาว หรือว่าการสื่อสารจากจักรวาล ถ้าเช่นนั้นแล้วความเชื่อเรื่องแบบนี้นะคะ เป็นไปได้ไหมคะว่าเขาอาจจะก่อสร้างเองโดยแรงงานของมนุษย์นี่แหละ แต่ว่าความรู้นั้นนะคะ ได้ถูกส่งผ่านไปยังผู้ส่งสารทางจิตวิญญาณของพวกเขา โดยในบางทฤษฎีเชื่อว่าผู้ส่งสารทางจิตวิญญาณโบราณ เช่นทางอียิปต์นั้นได้รับการสื่อสารจากจักรวาลในการสร้างพีระมิด เป็นสิ่งที่น่าสนใจและมีแง่มุมที่เชื่อถือได้ไม่น้อย แต่ว่าในเชิงทางวิทยาศาสตร์และโบราณคดียังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนที่จะยืนยันในแนวคิดนี้นะคะ ทีนี้เรามาลองพิจารณาในมุมมองความเชื่อนี้กันค่ะ 1. ความเชื่อทางจิตวิญญาณและศาสนา ชาวอียิปต์โบราณนั้นมีความเชื่ออย่างลึกซึ้งในเทพเจ้าและจิตวิญญาณ ผู้ส่งสารทางจิตวิญญาณมักจะเป็นนักบวชและฟาโรห์ เชื่อว่าพวกเขานั้นสามารถที่จะสื่อสารกับเทพเจ้าได้ และเทพเจ้าเหล่านี้ก็มีบทบาทในการกำหนดชะตาชีวิตและการก่อสร้างสำคัญๆเช่นพีระมิด และยังโยงใยไปถึงการบูชาเทพเจ้าและพิธีกรรม ในข้อนี้นะคะก็มีส่วนอย่างมากในการที่จะก่อสร้างพีระมิด เพราะว่าจะเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความเชื่อ การศรัทธา ความศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวกับเทพเจ้า ดังนั้นในวัฒนธรรมอียิปต์โบราณ ผู้ส่งสารแห่งจิตวิญญาณ หรือว่ามีความข้องเกี่ยวกับเรื่องของเทพเจ้า หรือจิตวิญญาณเนี่ยนะคะ ก็มีบทบาทสำคัญ ที่จะเชื่อมโยงในการก่อสร้างพีระมิด เช่น เทพเจ้าอนูบิส เป็นเทพเจ้าแห่งมัมมี่และสุสาน เทพเจ้าอนูบิสมีความสำคัญในการปกป้องสุสานของฟาโรห์ รวมถึงเทพเจ้าอนูบิสนั้นเป็นผู้นำวิญญาณของผู้ตายไปยังโลกหลังความตายและทำพิธีการชั่งน้ำหนักหัวใจเพื่อประเมินคุณธรรมของผู้ตาย ต่อไปก็จะเป็นเทพโอซิริส ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งชีวิตหลังความตาย โอซิริสนั้นเป็นเทพเจ้าที่เกี่ยวข้องกับการฟื้นคืนชีพและชีวิตหลังความตาย รวมถึงเป็นผู้ปกครองโลกหลังความตาย การฝังศพในพีระมิดเป็นการเตรียมฟาโรห์ให้เดินทางไปพบกับโอซิริสในโลกหลังความตาย เทพเจ้ารา หรือเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์ มีความสำคัญในเรื่องของชีวิตและพลังงาน เชื่อว่าพีระมิดถูกสร้างขึ้นเพื่อเชื่อมโยงฟาโรห์กับเทพเจ้ารา รูปทรงของพีระมิดจึงเป็นลักษณะของรังสีของดวงอาทิตย์ที่ส่องลงมายังโลก เทพเจ้าโทธหรือเทพเจ้าแห่งปัญญาและการเขียน โทธนั้นมีบทบาทในการบันทึกผลและการชั่งน้ำหนักหัวใจในพิธีกรรมของอนูบิส การจดบันทึกและพิธีกรรมเหล่านี้มีความสำคัญในการเตรียมฟาโรห์สำหรับการเดินทางสู่ชีวิตหลังความตาย ดังนั้นผู้ส่งสารแห่งจิตวิญญาณโบราณของอียิปต์จึงมีบทบาทสำคัญในเรื่องของการเชื่อมโยงกับพีระมิด เนื่องจากพีระมิดนั้นเป็นสถานที่ที่ฟาโรห์และบุคคลสำคัญถูกฝัง และเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางสู่ชีวิตหลังความตาย ผ่านการดูแลและนำทางโดยเทพเจ้า และผู้ส่งสารแห่งจิตวิญญาณเหล่านี้ แต่ว่าก็ยังมีอีกทฤษฎีหนึ่งนะคะ เป็นทฤษฎีที่น่าทึ่งและน่าสนใจ รวมไปถึงทฤษฎีนี้มีข้อมูลหลักฐานที่น่าเชื่อถือไม่น้อยนะคะ นั่นก็คือทฤษฎีที่เชื่อว่าพีระมิดแห่งเมืองกีซานั้นอาจจะไม่ใช่เป็นเพียงแค่หลุมพระศพของฟาโรห์เท่านั้น แต่อาจจะเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากกว่านั้นก็คือแหล่งกำเนิดของพลังงานไฟฟ้าค่ะ นั่นเป็นเพราะว่าการค้นพบห้องลับขนาดเล็กที่เรียกว่าห้องของราชินี ณ สถานที่แห่งนี้นะคะ ถูกปิดซ่อนมาจากการถูกรบกวนเป็นเวลาหลายพันปี ภายในห้องของราชินีถูกพบลวดทองแดงและแผ่นภาพบนพื้นที่จะบอกรายละเอียดของการใช้งานประกอบกับหลักฐานที่ว่าตัวพีระมิดเองนั้นตั้งอยู่เหนือแม่น้ำไนล์โดยเมื่อหลายพันปีก่อนแม่น้ำไนล์ได้ไหลผ่านพีระมิดโดยตรง โดยใช้หลักการควบคุมกระแสไฟฟ้าจากกระแสน้ำขึ้นและน้ำลง และเมื่อทำการสำรวจพบว่าภายในพีระมิดนั้นสร้างจากวัสดุธรรมชาติที่ช่วยเพิ่มการสั่นสะเทือนและการนำไฟฟ้า นอกจากนี้รายงานเอกสารการศึกษาค้นคว้าพบว่าภายในผนังของพีระมิดแห่งเมืองกีซานั้นมีพลังงานคล้ายสนามแม่เหล็กไฟฟ้าอันเข้มข้นอยู่โดยรอบทำให้เกิดความคิดว่าสิ่งเหล่านี้ช่างคล้ายคลึงกับการทำงานขดลวดของเทสลา ดังนั้นจึงทำให้เกิดการวิจัยและทดลองที่เกี่ยวกับเรื่องนี้เพิ่มขึ้น และพบว่าพีระมิดสามารถสร้างพลังงานได้ และส่งไปยังห้องต่างๆ ไปรวมตัวกันที่ชั้นโพรงใต้ดินทำให้เกิดการรวมตัวขนาดใหญ่ของพลังงาน และอาจจะมีศักยภาพที่สามารถแจกจ่ายพลังงานนี้นะคะ ไปยังบริเวณโดยรอบของพีระมิดอีกด้วย ไม่เพียงแต่เท่านั้น ยังมีหลักฐานเช่น รูปสลักในวิหารเดนดาราเกี่ยวกับหลอดไฟของฟาโรห์และรูปสลักของเทพเจ้าผู้นำแห่งแสงสว่าง จากองค์ประกอบทั้งหมดนะคะทำให้ทฤษฎีที่เชื่อว่าพีระมิดแห่งเมืองกิซานี้อาจจะเป็นแหล่งต้นกำเนิดของไฟฟ้าของอียิปต์ยุคโบราณ ในความมหัศจรรย์แห่งพีระมิดอันหลากหลายแง่มุมนี้ประกอบกับความเชื่อทางด้านจิตวิญญาณทำให้พีระมิดถูกนำมาใช้ในแง่ของสัญลักษณ์เพื่อเชื่อมต่อกับพลังงานสากลและพลังงานชีวิต มีผู้คนจำนวนไม่น้อยที่เชื่อว่าพลังแห่งพีระมิดสามารถที่จะเยียวยาและเข้าถึงจิตภายในของพวกเขาได้ หากเรานั้นฝึกฝนนะคะ ทางด้านพลังจิตหรือสมาธิควบคู่ไปด้วย จากความลึกลับและความอัจฉริยภาพทางวิศวกรรม และสถาปัตยกรรมอันซับซ้อนทำให้พีระมิดโบราณยังคงตั้งตระหง่านและมีเสน่ห์ดึงดูดผู้คน พร้อมๆกับแนวคิดในเรื่องของพลังงาน สมมุติฐานและคำถามมากมายยังคงถูกป้อนต่อไปเพื่อรอคำตอบที่แจ่มชัด เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็หวังว่าคลิปนี้ก็อาจจะเป็นประโยชน์กับท่านบ้างนะคะ แล้วก็พบกันในคลิปหน้าค่ะ ด้วยความรักและปรารถนาดีจาก Dr.D Healing พลังงานสากลบำบัดตามแนวทางของ Dr.D ค่ะ